เปลี่ยนอารมณ์นะฮะอย่างที่เกริ่นกันไว้นะครับ ตอนนี้เนี่ยนะฮะคุณกัมพูคุณรัชนีนะครับอยู่ที่วัดเจดีนะฮะวัดไอ้ไข่นะครับที่อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราช
อ่า
ทั้งสองท่านไปทำอะไรอยู่ที่นั่นนะฮะ
เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวรู้กัน
ไปติดตามจากรายงานสดทั้งสองท่านนะครับ เชิญครับ
12สาธุ
สาธุอะไร
สาธุ
สาธุอะไรคุณรัชนี
ดิฉันไม่บอกหรอกว่าขออะไร
อ๋อ อ้าวตอนนี้นะครับกัมพูรัชนีมาอยู่ที่วัดเจดีย์นะครับหรือว่าชาวบ้านเรียกกันก็คือวัดตะไข่หรือว่าวัดพี่ไข่บางคนก็เรียกวัดไอ้ไข่แล้วที่เห็นเนี่ยนะฮะที่ผมไหว้เมื่อสักครู่นี้คือตัวจริงเสียงจริงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตะไข่ตัวจริง
คือ
องค์แรก
แปลว่าอะไรมีหลายองค์เหรอคะ
คืออาจจะมีการทำจำลองไปหลายที่หลายจุดนะครับแต่ว่า
อ๋อ
ถ้าเป็นตะไคร่ตัวจริงเสียงจริงต้องเป็น
องค์นี้
องค์นี้นะครับที่แกะจากไม้ตะเคียน
ทำจากไม้ ไม้ตะเคียนด้วย
แกะจากไม้ตะเคียนคนแกะเป็นใครรู้ไหมครับ
ค่ะ
คุณปู่เที่ยง
ซึ่งมีรูปปั้นคุณทวดเที่ยงอยู่ฝั่งนู้นนะคะเดี๋ยวกล้องแพนไปจะเห็นนะคะว่าชาวบ้านเขาทำเป็นรูปปั้นหรือรูปแกะสลัก
คุณทวดคุณเทือดเที่ยง ครับ ก็เป็นรูปปั้นพี่ประมุขเป็นศิษย์วัดศิษย์วัดศิษย์วัด
เป็นรูปปั้น ค่ะนี่นะคะรูปปู่เที่ยง
เผื่อผมพูดอะไรผิดพี่ประมุขจะได้เตือนคือผมอ่านประวัติมาเนี่ยนะครับ พี่ไข่หรือตาไข่เนี่ยนะฮะเขาเป็นเหมือนกับเป็นเด็กที่ติดตามเป็นวิญญาณเด็กอะใช่ไหมครับที่ติดตามหลวงปู่ทวด
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้านึกถึงหลวงปู่ทวดเนี่ยยุคสมัยของหลวงปู่ทวดนี่น่าจะประมาณสมัย
รัชกาลที่เท่าไหร่
สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อืมใช่ครับ ครับ
สมัยนั้นเลยประมาณ
ไม่ใช่
2,120 กว่าๆหลวงปู่ทวดเกิดแล้วเป็นยุคนั้นนะฮะอยุธยาสมัยนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นวิญญาณที่ตามหลวงปู่ทวดตอนนี้หลวงปู่ทวดท่านอยู่วัดช้างให้ปัตตานี
ครับผม ใช่ครับ
แล้วท่านก็เดินธุดงค์
ค่ะ
มาปรากฏที่นี่แล้วเห็นว่าที่นี่ มีศาสนสถานเก่าแก่แล้วก็มีโบราณเยอะมีสมบัติเยอะด้วยใช่ไหมพี่ประมด
ใช่ครับมันมีองค์เจดีย์อยู่ด้านหลังอุโบสถนะครับ
ค่ะ
เจดีย์เป็นพันปี
เป็น ครับ
มีอะไรคะในนั้น
เหลือ ก็มีเป็นของโบราณอยู่ใน
ของโบราณ
ครับ
เจดีย์ตอนนี้ก็เหลือแค่ยอดเจดีย์ที่อยู่บนด้านหลังอุโบสถนะครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะไปดู
ครับผม
นั่นแหละครับหลวงปู่ทวดท่านมองว่าที่นี่เป็นโบราณสถานแล้วมีสมบัติเยอะมากท่านก็เลยให้ดวงวิญญาณของพี่ไข่นะครับผมเรียกพี่ไข่บางคนอาจจะเรียกตาไข่นะฮะ
เพราะว่าท่านก็อายุเป็นน่าจะเป็นพันมั้ง
ครับ
อ่าใช่ครับ
สิงสถิตเพื่อพิทักษ์รักษาสมบัติของวัดแห่งนี้ไว้
ใช่ครับ
อายุอานามก็นับถึงปัจจุบันก็เป็นพันปีเนาะ
ก็
ถึงไหม
น่าจะถึงครับ
ถ้าวัดเนี้ยเป็นพันปี
ใช่ครับ
อ๋ออายุวัดเป็น
นะครับ ใช่
มัน
พันปี
ครับ
วัด
แต่ว่าตาไข่ที่เป็นไม้ตะเคียนเนี่ยนะฮะ เป็นเด็กเป็นวิญญาณเด็กเพราะฉะนั้นก็จะ มาเข้าฝันปู่เที่ยง
ตัวเที่ยงตัวเที่ยงครับตัวเที่ยง
ใช่ไหมครับตัวเที่ยง
ทวดเที่ยงอันนี้คือปีไหน
เมืองตัวเที่ยงเมืองอินครับ
ให้แกะสลัก
ประมาณปีไหนคะที่ท่านฝัน
ประมาณปี 2520 ต้นๆครับ
อ้าว
ประมาณนั้น
ก็
ก็ประมาณนั้นครับ
เร็วๆนี้เองนะ
ครับ
ใช่
40 กว่าปีนี้เอง
มาเข้าฝัน
ใช่ใช่ครับ
ว่าแกะสลักหน่อยจะได้อยู่เป็นที่เป็นทาง
แล้ว
เพราะรุ่นแรกที่เขาสร้างเป็นเหรียญก็คือปี
อ๋อ
2526
ครับ
ค่ะเหรียญตะไคร่นะคะ
ครับ รุ่นแรกครับ
พี่มีไหมคะ
ของผมไม่มีแล้วครับตอนนี้นะรุ่นแรก
อ๋อไม่มีแล้วคือ มีแล้วปล่อยแน่เลย
แต่พูดก็พูดนะท่านผู้ชมครับผมเนี่ยครั้งแรกของชีวิตที่มาที่วัดเจดี
<laughs> ครับ
<laughs> ใช่
ย์ผมได้ยินแต่กิตติศัพท์ได้ยินแต่ชื่อ
ค่ะ
สองข้างทางที่เข้ามาเนี่ยโอ้โห บารมีของตะไคร่เนี่ย
อ่า
ใช่ครับ
สูงจริงๆเพราะว่า
มีร้านขายไก่เยอะ
ทำให้เศรษฐกิจที่นี่
อืม
ดูแบบคึกคัก
คึกคัก
ขนาดเที่ยวบินที่ผมมานะ
ค่ะ
แอร์โฮสเตสบอกว่า 90% ของคนที่นั่งเครื่องบินมานครศรีธรรมราช
อืม
เป้าหมายคือมาที่วัดเจดีย์
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย
โดยเฉพาะใกล้วันหวยออก อืม
ตาไข่เนี่ยช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของเมืองนครศรีธรรมราช
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
นะฮะ
แล้วคนที่โชคดีจริงๆเนี่ยเท่าที่พี่ประมุขได้สัมผัสเขาเนี่ยเป็นยังไงคะเขาได้อะไรยังไง
ก็มีหลายรูปแบบนะครับทั้งโชคลาภทั้งทางด้านการเงินการงานขอแล้วได้งานอะไรขอเรื่องการ
อ๋อ
ครับ
งานได้
ไม่ได้แค่ถูกหวยรวยเบอร์อย่างเดียว
พี่ประมุขรู้ไหมทำไมเวลาคนสำเร็จเนี่ยเขา
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไก่
เอาไก่มาแก้บน พี่ไข่
ตามประวัติจริงๆที่เขาเล่ามาคือไก่มันเป็นเด็กวัดชอบเล่นไก่ชนเหมือนสมัยแต่ก่อนที่เขาเล่นไก่ชนกัน
พระนเรศวรอ่ะนะ
เหมือนเห็นไหมฮะสมัยพระนเรศวรเนี่ย
ครับ ใช่ครับชอบไก่ชน
คนสมัยนั้น ชนไก่
คือไม่มีเกมกฎไม่มีรถบังคับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ครับ
ชอบไก่ชนเป็นชีวิตจิตใจเลย
จะเห็นไก่ชนเป็นล้านๆตัวเลย
ครับ
จนวัดไม่มีที่ไว้แล้ว
นะ
เมื่อก่อนเขาจะเอาไก่เป็นๆมาถวายที่วัด
เออ
เมื่อหลายๆคนเอามาต่อยที่วัดทางวัดก็รับ
เป็น
วัดเลี้ยง
ภาระเยอะ
ภาระ
ไม่ไหว
ใช่ครับเลยต้องเอามาเป็นไก่ปั้นไก่
อ๋อ
นะครับ
ทีนี้ปั้นเนี่ยไก่ปั้นเนี่ยส่วนใหญ่ชาวบ้านที่นครศรีธรรมราชปั้นเองหรือว่าไปสั่งโรงงานมา
นะฮะ ครับ
สั่งโรงทานมาครับส่วนใหญ่
นี่
อ๋อนะ
ส่งโรงทานบ้างปั้น
พี่ปานผมมา
ค่ะ
เองบ้างครับ
เจอพี่ปาน
เดี๋ยว
ผมมาถึงปุ๊บก็มาเจอพี่ปานพี่ปานเขาทำงานอยู่ธกสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นสิทธิ์ของ
ศิษย์ตาไข่เหมือนกัน
วัดตะไคร่เหมือนกัน
ศิษย์วัดเจดีย์
ใช่ใช่ใช่
แล้วพี่ปานก็น่ารักมากนี่
อะไร
ให้ผมพี่ปานเก็บมากี่ปีแล้วไม่รู้
นี่
อันนี้เป็นรุ่นส่งน้ำรุ่นใหม่ล่าสุด
โอ้โหรุ่นส่งน้ำรุ่นไหนผมก็เอาทั้งนั้นเลย
รุ่นส่งน้ำกี่ปีแล้วคะ
2 ปี 2
2
ครับ
ปี
ปี
รุ่นไหนๆก็ดีเหมือนกันครับ
คือวันก่อนเห็นเข้ามาเอาใบจองไงอันนี้คือรุ่นไหนอะคะใบจองที่แน่นๆ
ฮะ ครับ
ใบจองตอนนี้6
วัดอะ
เป็น
อันนี้เขาจะทำใหม่ไหมใช่ไหม
จะทำใหม่ใช่ไหมคะ
ทำไม 64 64 ค่ะปี 64
ปี 64 อ๋อจะทำปีหน้าใช่ไหมคะหรือยังไง
ครับ นั่นแหละฮะ
ครับ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเวลาของเราน้อยนะครับผมก็จะขออนุญาตนะฮะ
ค่ะอธิษฐานจิต
อธิษฐานจิตตอนนี้ต้องอธิษฐานนะต้องขอใช่ไหม
ใช่ใช่ต้อง
บอกวิธีหน่อยค่ะพี่ปาน
ขอ ตั้งนะโมสามจบ
ครับ
แล้วก็อิติอิติกุมารไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์จะมาราเถโรลาภะลาภาและก็เอ่ยชื่อจริงนามสกุลจริงของเราและคนที่เรารักนับถือ
อืม
ให้เขามีสุขภาพที่แข็งแรง
อืม
ขอทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้ดังใจแล้วก็สาธุสาธุ
ครับ
แล้วถ้าได้ดั่งใจแล้วต้องแก้ยังไงคะ
เราต้องแก้เราบ่นสมมติว่าเราบ่นประทัดเราก็ต้องแก้ประทัดเราบ่นขนมเปี๊ยะเราบ่นน้ำแดงเราก็ต้องแก้
อ่า
แก้ที่บ้านได้ไหม
ให้
อ๋อ
ใช่แก้ที่บ้านก็ได้
หรือต้องมาที่นี่แก้ที่บ้านเลย
ครับ
ใช่
แก้วันไหนได้บ้าง
วันเป็นวันอังคารกับวันเสาร์
ห้ามแก้วันไหนไหม
ห้ามแก้วันพระ
นาน
ครับ เอาละฮะท่านผู้ชมครับก็ สองท่านที่อยู่ในห้องส่งนะครับ
ค่ะ
อยากได้อะไรฝากผมได้นะฮะเดี๋ยวจะเอาไปฝากนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะฮะขอบคุณแฟนๆรายการทั่วประเทศด้วยนะครับเอาละฮะแค่นี้เนาะ
<laughs> ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ขอบคุณทั้งสองท่านนะค
ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
ะค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่โจขอบคุณครับพี่รักนะครับจริงๆสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยไม่ต้องขอกับตาไข่หรอกฮะขอพี่โจแล้วกันนะฮะ
ขอบคุณครับพี่โจพี่รัฐขอบคุณครับแหม <laughs> เออ
ขอรายการนี้เลยได้ไหม
แต่พี่เนี่ยเดาใจพี่โจไม่น่าพลาดว่าตอนอธิษฐานเนี่ยขออะไร พี่ว่าพี่โจไม่ขอเลขเด็ดไม่ได้ขออะไรหรอก
เดี๋ยวกลับมาพรุ่งนี้คุณผู้ชมเนี่ยรอขอกันได้เลยพี่โจเขาต้องเอามาฝากแน่นอน
<laughs> พี่โปรดิวเซอร์บอก ขอเหมือนบอยขอนี่แหละ
แล้วก็เหมือนพี่ยกมือเมื่อกี้แหละที่ผมบอกแหมไม่ต้องมา
เออ
ผมรู้เลยพี่ขออะไร
ตามนั้นคุณผู้ชม
คุณผู้ชมเมื่อกี้ได้บทนี้ไปแล้วนะทำตามลูกศิษย์วัดที่เขาบอกเนี่ยนะฮะมันอยู่ที่
ผมเชื่อว่าไม่แค่เราสองคนที่ยกมือแล้วก็ภาว่นาจิตใจตั้งจิตอธิษฐานตามนะคุณผู้ชมถ้าดูอยู่นี่แฟนพี่โจพี่รัฐมีหวัง
ใช ใช่ ดวงใครดวงของใครดวงของคนนั้น
อธิษฐานตาม ครับ
อยู่ที่ทำบุญทำอะไรกันมาด้วยนะฮะหลายๆสิ่งเนี่ยนะฮะทำดีที่สุดนะครับ